เป็นการศัลยกรรมหน้าอกที่พลาด
ในท่ายืนเนี่ยยังห่างเลย แล้วก็สามารถวางฝ่ามือได้ประมาณ 4 นิ้วมือเลยครับ
ยากไหมครับคุณหมอสำหรับเคสแบบนี้
ยากครับ
ห้องผ่าตัดเรียกแล้วค่ะ
อุ้ยห้องผ่าตัดเรียกแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าให้พี่
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้บอกเลยว่าจริงจังนิดนึง จริงจังแล้วก็ซีเรียสพี่ต้า
ใช่
<laughs> ไม่ขำนะเราจะไม่ขำ <laughs> ซีเรียส
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ซีเรียสคลิปเนี้ยจะเป็นทั้งบทเรียนให้ทุกคนแล้วก็อุทาหรณ์แล้วก็เป็นแบบว่าประสบการณ์คลิปเนี้ยเกี่ยวกับศัลยกรรมล้วนๆเลยคือการศัลยกรรมหน้าอกค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นการศัลยแบบเฮ้ยเป็นการศัลยกรรมหน้าอกที่พลาดคำว่าพลาดแต่ละคนเหมือนกับพลาดของฟลุ๊คเนี้ยคือพลาดแบบว่ามันทำออกมาแล้วแบบไม่สวยดั่งที่แบบว่าควรจะเป็นนะคะซึ่งไม่ใช่ฟลุ๊คเองนะคะหน้าอกฟลุ๊คอะสวยมากๆนะคะนี่ให้ทุกคนดูแต่คนที่พลาดนะคะคือน้องซีค่ะทุกคนคือเมื่อประมาณ 3-4 เดือนก่อนเนี่ยซีได้แบบว่าไปทำหน้าอกมาแบบที่แบบไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ศึกษาอะไรทั้งสิ้นแบบว่าก็อยากนมใหญ่อะอย่างเงี้ยอยากทำก็เลยแบบไปทำหน้าอกมาทีเนี้ยทำมาปุ๊บพลาดคนเรามีความพึงพอใจไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าพลาดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเคสซีเนี่ยเป็นการแบบว่าทำมาแล้วแบบไม่เป็นอย่างที่คิดอะไรต่างๆมันผิดพลาดไปหมดอะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าการศัลยกรรมเนี่ยทุกคนจะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้นะหรือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะหลักๆเนี่ยคือหมอฝีมือหมอฝีมือแพทย์ความแบบชำนาญบางทีอะหมอเก่งไม่เก่งเราดูจากหมอเนี่ยทำมานานแค่ไหนประสบการณ์นานแค่ไหนอะไรเงี้ยผู้พาน้องซีมาแก้หน้าอกนะคะที่
ฝีมือ
SLC Hospital คือโรงพยาบาล SLC นั่นเองคือจะบอกว่าเป็นสิ่งที่น้องเครียดมากๆนะคะจะสังเกตเลยว่าน้องไม่พูดเลยเพราะน้องเครียดมากๆน้องเครียด เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ปัญหาของซีเนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้วก็การเลือกหมอสำคัญแค่ไหนการเลือกโรงพยาบาลสำคัญแค่ไหนการศึกษาก่อนศัลยกรรมสำคัญแค่ไหนวันนี้พี่พาทุกคนไปดูแบบเจาะลึกถึงตอนที่แบบเข้าห้องผ่าตัดเลยลงมีดเลยแบบเอาออกเอาเข้าใหม่อะไรใหม่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปที่ห้องผ่าตัดด้วยวันนี้ก็คือทุกอย่างแบบว่าเลียวสำหรับใครที่แบบอยากรู้นะคะว่าแก้นมเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเลือกแก้ที่ SLC อะไรอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้มากๆเพราะการกดไลค์กดแชร์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันค่ะว่าน้องซีเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างสังเกตแล้วน้องซีจะไม่หยุดพูดเลยน้องซีพูดเยอะมากเพราะน้องซีเนี่ยกังวลมากๆนะคะเห็นไหมไม่หยุดพูดเลย ค่ะทุกคนก่อนที่จะไปพบหมอนะก็จะไปเจอหมอต่างๆถ่าย before after ก่อนเพราะว่าอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันจะมีภาพ before after เพื่อดูว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วมาอัปเดตเนี่ยจะได้เห็นว่าแบบว่ามันสวยขึ้นยังไงมันดีขึ้นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นพาน้องซีมาถ่าย before after ก่อนนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่แบบวันนี้ถ่าย before เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเจอคุณหมอค่ะก่อนเข้าห้องผ่าตัดต้องเจอคุณหมอทุกครั้งเลยอ่ะคุณหมอพูดเนี่ยว่าแบบพลาดตรงไหนแบบทำไมถึงแบบควรจะต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าหนูมองเองอ่ะคือมันห่างมากๆแล้วก็ตัวเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันแบบออกข้างแบบว่าชิดนะคะคือน้องไม่บอกคุณหมอเก่าว่าชิดไงแต่ไม่ได้พูดว่าชิดอะไรพูดแค่ชิดก็เลยชิดรักแร้มาเลยเนี่ย
ครับครับ โอเค อืม อืม ชิดรักแร้ <laughs> ก็เลยเป็นชิดรักแร้ไป
ใช่เออแบบ
เดี๋ยวหมอขออนุญาตดูหน่อยนะครับว่าปัญหาวันนี้เป็นยังไงเนาะที่เราอยากจะแก้ไขให้รูปทรงมันดีขึ้นนะครับขออนุญาตตรวจหน่อยนะครับเห็นได้ชัดเจนเนาะว่าหน้าอกห่างในท่ายืนเนี่ยยังห่างเลยแล้วก็สามารถวางฝ่ามือได้ประมาณ4นิ้วมือเลยครับตรงนี้เลย
เออกว่า สองมือค่ะคุณหมอสองมือเลย
มือเดียว
อ๋อมือเดียวมือเดียว
มือเดียวมือเดียวปกติร่องอกเนี่ยสวยๆเราเอาประมาณ1นิ้วหรือ2 นิ้วแค่นั้น
มือเดียว อ๋อหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้ว
ใช่ครับเดี๋ยวขอตรวจนิดนึงนะครับว่าอยู่เหนือกล้ามหรือใต้กล้ามน่าจะอยู่ใต้กล้ามแต่ว่า plane อาจจะแบบอยู่ห่างจนเกินไปก็วันนี้เราก็จะแก้ไขโดยการย้ายตำแหน่งซิลิโคนให้มาอยู่ชิดแนวกลางมากขึ้นที่มีรอยสักตรงนี้อยู่เนี่ยก็จะเห็นงูน้อยลงเนาะถ้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะทำการใช้เทคนิคเย็บปิดล็อกตรงนี้ปิด
อ่า
space ตรงนี้นะครับ
ไม่ให้มันไหลออกข้างใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ให้มันไหลออกข้างเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีการเลาะด้านข้างมากจนเกินไปถูกไหม
อ๋อ
เราก็ต้องปิดตรงนี้เนาะแล้วก็อยากจะลดขนาดซิลิโคนลงด้วยใช่ไหมครับเพราะเป็นคนร่างเล็กแต่พอใส่เงี้ยดูใหญ่ก็ทำได้ในการแก้ไขครั้งเดียวกันไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะทุกคนแล้วก็ซีเนี่ยคือไม่ได้แก้เรื่องแบบว่าห่างแล้วก็ออกข้างด้วยอย่างเดียวคือแก้เรื่องไซส์หน้าอกด้วยจากอันนี้น่าจะประมาณ350 355เหลือ235ซึ่งคุณหมอ firm ละว่า235เนี่ยโอเคคนที่เลือกก็คือมันค่ะเหมือนเดิมยากไหมคะคุณหมอสำหรับเคสแบบนี้ถือว่ายากไหม
ไม่ยากครับแต่ว่าจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยหมอคาดการณ์ไว้ละว่าปัญหาคืออะไรนะครับถ้าเราเข้าไปแล้วถ้ามันไม่มีอะไรแบบหลุดไปจากที่เรา expect ไว้ก็ไม่น่ายากอะไร
แล้วก็หนูอยากให้คุณหมอฝากเนี่ยแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากทำหน้าอกแต่แบบเหมือนอย่างเช่นเนี่ยน้องเลยเพราะว่าไม่ศึกษาไม่อะไรเงี้ยแบบแล้วสุดท้ายก็เป็นแบบเนี้ยอยากให้คุณแบบว่าจะเลือกทำหน้าอกอะไรเงี้ยมันแบบต้องศึกษาต้องอะไรแบบว่านิดนึง
อ๋อ อืม อืม อืมอืมอืม ก็อยากจะฝากว่าคนเรามันก็พลาดกันได้เนาะ <laughs> ใช่ไหมถ้าพลาดแล้วเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการอย่างแรกเลยอ่ะเราอยากจะได้หุ่นรูปร่างแบบไหนซิลิโคนมีหลายแบบควรจะศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็เวลาไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยก็ควรจะถามในเรื่องของเทคนิคด้วยนะครับว่าเทคนิคทำยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคนิคที่นิยมเนี่ยที่มันได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทคนิค
อืม
dual plane ถูกไหมครับก็เป็นการเหนือกล้ามกับใต้กล้ามผสมผสานกันและเราก็ต้องดูด้วยว่าหลังจากเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่เป็นแบบเป็นธรรมชาติไหมนะครับนอกจากเรื่องของความสวยความงามที่ได้ไซส์ที่เราเข้ากับรูปร่างเราเนี่ยมันยังต้องดูเป็นธรรมชาติด้วยเนาะ
อ่า อืม อ่า โอเคอันวันนี้ผ่านเลยไหมคะคุณหมอ
ผ่าเลยครับ
วันนี้ผ่านเลยเหรอหนูเข้าไปด้วยนะเข้าไปด้วยอยากเห็น
ผ่าเลย ฮะ นึกว่าไปช่วยหมอผ่า
เอ้ยหนูกลัวเอายืนดูด้วยฝากด้วยนะคะคุณหมอขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปยืนดูไปยืนดู ได้ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นไซส์ใช่ไหมคะ
ลงได้เลย อันนี้เป็น
ใช่ครับ
กะแล้วนะงวดหน้าแน่นอน
ไซส์ ฟลุ๊คกะล่อนใบแล้วนะคะ2 3 5บวกกับงู1ตัวที่หน้าอกจะออกมาเป็นเลขอะไรรอติดตามนะคะต้นเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันเลย
อ่ะออกจริง NLC เปิดสำนักนะคะบอกก่อนจริงค่ะ
A few moments later.
ทุกคนคะและนี่คือซิลิโคนที่ SLC ค่ะทุกคนที่ SLC จะมี 2 แบบให้เลือกนะคะเขาเรียกว่าเป็น 2 แบรนด์ดีกว่าเป็น Mentor กับ Motiva ที่ฟลุ๊คทำคือ Motiva มีชิปนะคะทุกคนอันนี้ฟลุ๊คมาเดินดูเล่นๆเฉยๆแบบว่ามันมีอะไรเต็มหมดเลยผิวเรียบผิวทรายผิวอะไรเต็มหมดเลยนะคะใครมาทำ SLC ก็จะแบบได้ลองได้เห็นว่าแบบมันเป็นยังไงนะคะทุกคนมาดูกันว่าของ C เนี่ยทำเป็นซิลิโคนอะไรนะคะทุกคนนี่กล่องเดียวกับฟลุ๊คเลยค่ะทุกคนเป็น Motiva นะคะนี่ Motiva Ergonomic นะคะก็คือตัวมีชิปที่ว่ามันจะมีทรงที่แบบว่าเวลาเรานอนเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเปลี่ยนเป็นตามสภาพแรงโน้มถ่วงแบบว่ามีความคล้อยมีความอะไรเบาๆนะคะอันเนี้ยตรวจได้เหมือนของฟลุ๊คเลยแบบว่าใครเป็นคนทำให้ทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วบอกเลยว่าเทคนิคแบบว่า advance ขึ้นมาอีกที่ LC เพราะอะไรนี่มีกรวยด้วยค่ะไม่ใช่กรวยจราจรนะคะอันนี้เป็นกรวยที่มันจะแบบว่าเอามาเข้าตรงแผลแล้วก็ซิลิโคนเนี่ยใส่ไปในกรวยแล้วก็บีบบีบแทนการที่แบบเอาซิลิโคนยัดเข้าไปเลยค่ะทุกคนมันทำให้แผลเนี่ยเปิดเล็กกว่าการที่เอาซิลิโคนยัดเข้าไปเลยเพราะเนี้ยมันจะเป็นแบบปากกรวยเล็กๆกันทุกคนทำให้แผลเนี่ยสวยแล้วก็เล็กด้วยซึ่งน้องซีนี่ค่ะใช้แบบเป็นเทคนิคแบบเอากรวยใส่นะคะนี่มีกรวยจริงๆนะคะนี่
ห้องผ่าตัดเรียกแล้วค่ะ
หุยห้องผ่าตัดเล็กแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้านิดนึง
หนูไม่ได้ทำพี่ทำ
อ๋อไม่ทำซีทำเอาแล้วทุกคนเอาแล้วห้องผ่าตัดแล้วค่ะนับเวลาต่อจากนี้ไปเราจะเรียกวิญญาณเข้ามาคุยกับเรา เขาได้สิ่งสถิตอยู่แถวนี้แล้ว เชิญคุณเจน คุณเจนเชิญค่ะ
คุณริวค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้น้องซีกำลังจะเข้าผ่าตัดแล้ว บาเชิญไม่ใช่
ไปค่ะ
นู่นอ่ะไปสิ
ไปค่ะเชิญค่ะ
เนาะ ไม่จริง ไม่จริง มันเป็นแบบนั้นได้ไง
จบ
โอเคโอเค
ทำศูนย์หัด
อันนี้คือตัวยาว
หมอยืนยันแล้วนะ
อืม
ก็ได้อย่างเดียว
อืม ต่อได้มาเย็บล็อกกันเราต้องกลับไปฝั่งนู้น
อ่ะคุณผู้ชม1 2ปุ๊บ
อ่ะมายังไม่เสร็จเลย
อ่ะ อาจารย์เต้ย1 วิ อาจารย์เต้ย1 วิ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ชื่อสองนิ้วหน่อย
เป็นยังไงบ้าง
ชิวว่าพี่ต้านอนแค่คืนเดียว
อันนี้ก็หล่อนก็เดินเข้าห้องน้ำได้ปกติเลยเหรอ
จริงไม่อยู่คนเดียวไงไม่มีพวกพี่มาเฝ้าเลย
เขาให้กูเฝ้าเขาก็ไม่ได้เนาะแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้หายเจ็บยัง
ก็มีแบบนิดนึงแต่มันก็แบบมันก็ทนได้อะ
แล้วนอนแค่คืนเดียวอะวันนี้ได้กลับบ้านแล้วอะ
จริง
เวอร์ ไปเจอกันที่บ้านไปไปไปลุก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 
One week later.
วันนี้หน้าอกครบ7 วันแล้วนะคะคุณหมอนัดมาตัดใหม่ค่ะ
เดี๋ยวตัดใหม่เนาะ
ตัดใหม่นะคะ
มาค่ะทุกคนคะวันนี้ก็ครบ 7 วันนะคะที่น้องไปตัดไหมมาเมื่อวานน้องไปตัดไหมมาเรียบร้อยนะคะวันนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่า 7 วันเป็นยังไงบ้างนะคะขอเล่าอีกทีนึงนะคะก็คือว่าซีเนี่ยแอบมาไปทำนมที่อื่นมาทำหน้าอกมาแล้วก็พลาดมานะคะแต่ขอร้องห้ามถามถึงที่เก่าอะไรก็ตามเพราะว่าคือเรื่องการผิดพลาดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากแบบเป็นหมออย่างเดียวหรือโรงพยาบาลหรือตามมันมีหลายอย่างหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดการไม่สวยได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่3อะไรทั้งสิ้นเอาเข้าใจแค่ว่าน้องซีเนี่ยไปทำพลาดมาจากที่อื่นนะคะแล้วก็มันไม่สวยเลยทำประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนี่ยฟลุ๊ครู้สึกว่าน้องควรจะต้องแก้ติดต่อไปที่ SLC นะคะทุกคนแล้วก็ให้ทาง SLC เนี่ย consult กับน้องซีและสรุปแล้ว consult แล้วรู้สึกว่ามันมีเกิดการข้อผิดพลาดจริงๆสิ่งที่รู้สึกกังวลใจตอนแรกเลยคือ1เลยนมห่าง1ฝ่ามือซึ่งจริงๆแล้วในหลักการแพทย์หรือการทำหน้าอกการเสริมเนี่ยนมควรจะห่าง 1-2 นิ้วแต่ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติเนี่ยห่างมากห่างน้อยไม่ได้บอกแบบไหนสวยหรือไม่สวยเนี่ยคือความพึงพอใจของคนแต่ละคนซึ่งฟลุ๊คซีแล้วก็มันเนี่ยมองว่านมซีที่ห่าง1ฝ่ามือเนี่ยมันไม่สวย1ฝ่ามือไม่พอมันออกไปอยู่ข้างๆซ้ายขวาเลยแล้วก็ห่างห่างมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นจากการตั้งแต่แรกคือการวางซิลิโคนหรือการเลาะโพรงตอนวางซิลิโคนหรือเทคนิคการวางเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้มันก็รู้สึกว่ามันไม่สวยเลยต้องแก้ซึ่งคุณหมอเต้ยก็ consult เรียบร้อยแล้วนั่นแหละก็บอกว่าเกิดจากการเลาะโพรงแล้วก็ตำแหน่งซิลิโคนเนี่ยว่างไปเลาะเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้แผลเนี่ยเคลื่อนด้วยแล้วก็ตัวซิลิโคนเนี่ยไหลออกข้างซึ่งยืนตรงๆอ่ะตัวขอบซิลิโคนมันแทบจะติดแขนเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไซส์ใหญ่เกินไปต้องลดไซส์ด้วยก็ทั้งหมดทั้งมวลคือการแก้ให้หน้าอกเนี่ยมีการชิดขึ้นธรรมชาติขึ้นจะบอกว่านมสวยมากนะเป็นที่น่าพอใจมากๆแต่ว่าเดี๋ยวจะใส่แบบเป็นตัวที่เขาให้ใส่กระชับมาก่อนให้ดูก่อนว่า feel มันเป็นประมาณไหนนะคะนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเราต้องใส่รัดเอาไว้ก่อนเพื่อแบบให้แบบว่ามันชิดเอาที่รัดออกเลยปะอันนี้คือไม่ได้รัดเลยเหรออันนี้คือถอดมานมก็ห่างแบบนี้ใช่ปะถือว่าคือความห่างปกติแล้วใช่ปะ
ไม่มันรัดอยู่นะ
นิดนึงเหรอ
นิดเดียว
นี่ค่ะทุกคนจากที่เคยห่างฝ่ามือนึงตอนนี้คือเข้ามาดีขึ้นประมาณนิ้วถึง2นิ้วค่ะทุกคนแล้วก็ซิลิโคนเนี่ยไม่ออกข้างแล้วเนี่ยคือคุณหมอให้ใส่เนี่ยไว้ก่อน1เดือนเพราะว่าการที่แบบเคยใส่ใหญ่มาก่อนแล้วมาเย็บที่เคยเลาะไปเลยอาจจะต้องใส่เพื่อให้มันเข้ารูปไว้ก่อนสักประมาณ1เดือนค่ะทุกคนเจ็บปะ7วันเป็นไงบ้าง
เจ็บแค่แบบวันแรกที่ออกจากห้อง
ไม่มีใส่เดน
ไม่มี
สบายๆไม่ต้องแบบมีดึงใส่เดนแล้วนะคะก็คือออกมาแบบตัวเปล่าเลยแล้วก็ใส่แค่ที่รัดอย่างเดียวแล้วก็ที่มันดูใหญ่เพราะว่าเหมือนน้องก็เคยใส่ใหญ่มาก่อนด้วยแล้วก็ก่อนอันนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่พอมีเนื้อหน้าอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แผลเก่าเนี่ยมันเคลื่อนแล้วก็แบบเย็บมาไม่สวยนะคะตอนนี้คือตัดแต่งใหม่เลยแล้วก็1เดือนตอนถอดเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่า1เดือนเนี่ยหน้าอกเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนนี้ก็อัปเดตดู7วันก่อนนะคะ
ใช่
2,000 years later.
วันนี้อัปเดต1 เดือนใช่ไหมคะน้องซี
ใช่แล้วค่ะ
ปังมากนมสวยขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ได้
เป็นไง1 เดือนชอบไหม
ชอบ
สุดๆ
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็คือไปทำนมมานะคะ แล้วก็เกิดการห่างค่ะ แล้วก็ใหญ่
อุ้ย
เกินตัวค่ะ
อันตรายไหม
ก็เลยไม่มีงานเลย หยุดไปพักหนึ่งเลย
แล้วช่วงที่มันเริ่มห่างเราแก้ไขไงเบื้องต้นทำไงบ้างครับ
ก็ดันค่ะ ใส่ที่ดันนมอะค่ะ ก็ไม่หาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นมหนูก็ครบ2 เดือนแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสวยนะ อันนี้เป็นเคสแก้นะคะ ที่แรกซีทำมาประมาณ 355 ซีซีค่ะ อันนี้แก้เป็น 235 นะคะ ซึ่งซิลิโคนที่ซีทำมานะคะ เป็นซิลิโคนโมติว่า Ergonomic นะคะ รุ่นแบบมีชิปค่ะ สวยโค้งมนแบบธรรมชาตินะคะ เวลาคลำแล้วเนี่ยมันไม่เจอขอบซิลิโคนนะคะ ซึ่งหมอที่ทำให้หนูนะคะ ใช้กลวยทางการแพทย์ค่ะ เพื่อลดการเสียดสีกับแผลนะคะ แล้วก็ทำให้ขนาดแผลเล็กลงด้วยค่ะ ตอนแรกแผลของซีอะเป็นแบบเป็นแผลคีลอยด์เลย แล้วตอนนี้คือแบบหมอทำให้สวยมากแบบเล็กมากเลย หนูก็ขอขอบคุณทางโมติว่านะคะ แล้วก็ SLC Hospital ค่ะ ที่ทำให้หนูกลับมามั่นใจแล้วก็กล้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็สวยแบบเดิมหรือว่ามากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการดูแลนะคะ ทางโรงพยาบาลก็คือแบบดูแลดีมาก เรื่องกับข้าวอาหาร พี่ๆพยาบาลทุกคนคือน่ารักมากเลยค่ะ ก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็คือทุกคน take care ดูแลโอเค ส่วนใครที่กำลังคิดอยากจะเสริมหน้าอกอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนคิดดีๆค่ะ ก็เลือกโรงพยาบาลดีๆ หมอที่เชี่ยวชาญเหมือนซีนะคะ ที่เลือก SLC Hospital ค่ะ
สองสาม
รู้นะมีคนกั้นหายใจ เฮ้ยหนาว
หนาวก็ดูสิแต่งตัว
เอาก็พูดแรกนะ
แต่งตัวรับลม
พูดแรกเหมือนกันพูดมันๆเลย